อืม อ้าวและอีกประเด็นหนึ่งล่ะที่จตุพรบอกว่า จะบอกให้ว่าทำไมต้องมาชุมนุมราชประสงค์ ถ้าคุณจะให้ผมไปเปรียบเทียบกับชุมนุมที่ทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยโอ้โห นี่นักพูดเลยนะ
เออ
โอ้ยคนเห็นภาพเลยไปชุมนุมทำไมว่าทุ่งกุลาร้องไห้
เออ
ต้องชุมนุมในที่ที่มัน มันใจกลางเมืองสินะเอออาจารย์จะว่ายังไง
อ่า คือมันก็คนละเรื่องอีกเหมือนกันครับอาจารย์
อืม
ผมต้องบอกว่าการชุมนุมกลางเมืองของคุณก็ชุมนุมได้
ครับ
แต่คุณจะต้องชุมนุมที่ไม่ก่อให้คนอื่นเนี่ยเขาเดือดร้อน
อืม
อาจารย์ครับอย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้น อาจารย์ดูท่าทีของคนที่เขาผู้ค้าผู้ขายเนี่ยเขาแข็งกร้าวไหมอาจารย์
อืม
เขาอ่อนน้อมถ่อมตนเกือบตาย พยายามเหมือนลักษณะวิงวอนขอร้อง
อืม
ว่าผมเดือดร้อนกันจริงๆไม่ไหวแล้วไม่เหลืออดเหลือทนจริงๆเนี่ยผมคงไม่ลุกกันขึ้นมา
อืม
นั่นหมายความว่าการชุมนุมของพวกคุณเนี่ย มันทำให้ผลกระทบกับพวกผมเนี่ยซึ่ง โอ้โหเขาสาหัสสากันครับทำมาค้าขายไม่ได้เลยเนี่ยอาจารย์ครับมันไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นเรื่องทุ่งกุลงทุ่งกุลาและถ้าคุณพูดอย่างนี้นะถ้าคุณจะไปทุ่งกุลาได้เนี่ยมันก็จะเป็นบุญหัวของเขามากทีเดียวล่ะ
อ่า <laughs> แต่จริงๆแล้วคนเขาก็ไม่ได้ถึงกับบอกว่าต้องไปชุมนุมทุ่งกุลาใช่ไหม
ใช่
เขาให้ไปทุ่งพระเมรุ
เออ
ไปที่สนามหลวงหรือจะไปสวนลุมพินี
ใช่
หรือจะไปที่ไหนที่ไม่ไปรบกวนสิทธิ์ของคนอื่นแต่ไอ้เสือนี่ก็เลยบอกว่าเอ้าจะให้ไปทุ่งกุลาเลยหรือไงโอ้โห
โอ้โห แล้วดันพูดดูดีนะอาจารย์
เออ
เอาใจเขา
ใส่
ใจเรา
เออ แต่ตัวเขาเองทำหรือเปล่าเอาใจเขาใส่ใจเรา
เออ เออ
เวลาพูดเนี่ยดูดีใช่ไหมครับ
เออ เท่านั้นยังไม่พอนะอาจารย์แกพูดแค่นี้ยังไม่พอนะ อาจารย์ไปดูเขาพูดเมื่อวันที่
เก้า
สิบเก้ามกราเนี่ย
โอ้หลังจากเจรจาเสร็จมาให้แถลงข่าวอีกไปดูที่ว่าเขาให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไง
แต่ผมเรียนยืนยันว่า ถนนราชประสงค์นั้นเป็นของราษฎรไม่ใช่เจ้าของห้าง และ พื้นที่ห้างแถบนั้น ล้วนแต่เป็นพื้นที่เช่าทั้งนั้น เจ้าของเดิมเนี่ยพวกพวกเราเนี่ยคุณวิรุณเตชะไพบูลย์เมื่อคืนคุยเรื่องสัญญาเช่ากันอยู่เลย เพราะฉะนั้น วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะบอกว่าเราได้ความเดือดร้อนเกิดขึ้นน้อยที่สุดกับผู้ประกอบการ แต่ผู้ประกอบการ ต้องไม่ค้ากำไร เกินควรบนเลือดเนื้อของพี่น้องประชาชนที่ไปตายที่นั่น เพราะว่าถ้าจะชุมนุมพื้นที่เกิดเหตุ ถ้าไม่บอกให้ชุมนุมที่พื้นที่ราชประสงค์นั้น ก็คงจะต้องไปชุมนุมบนดาดฟ้าตามโรงแรมต่างๆ การอธิบายความเสียหายทางเศรษฐกิจ กับการเสียชีวิตของประชาชนนั้น มันแลกกันไม่ได้ ชีวิตย่อมสูงกว่าสิ่งใด ไม่ว่าทรัพย์สินใดย่อมไม่สูงกว่าชีวิตอย่างแน่นอน นะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะไปเจรจาฉันมิตร เพราะ ผู้ประกอบการราชประสงค์นั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเรา คู่ต่อสู้ของเราก็คือรัฐบาลและพวกกลุ่มอำมาตยาธิปไตย นี่เป็นคู่ต่อสู้
เอออาจารย์ไอ้คนนี้เป็นใคร ผมฟังดูมันใหญ่มันโตมากนะอาจารย์
อืม
จะ
สังเกตจากตรงไหนว่ามันใหญ่
โอ้โห บอกเลยว่าพื้นที่ราชประสงค์ เป็นของราษฎรไม่ใช่ของผู้ค้า
เออ ฟังดูเผินๆมันก็จริงไม่ใช่เหรอ
อ่ะ แล้วไอ้คนที่เขาค้าขายนี่เขาไม่ใช่ราษฎรเลยอาจารย์
อ่ะมันก็จริงอีก
เออ
เอาแต่ว่าเขาบอกว่าไอ้ที่ตรงนั้นมันเป็นที่เช่า แล้วมัน
ก็ ก็ที่เช่าเขาก็เป็นเจ้าของเช่าอ่ะ
เออ
คุณก็ไม่มีสิทธิ์จะไปรบกวนการเช่าเขา
อืม
คือที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยอาจารย์
อืม
ผมไม่ได้มีเจตนาจะไปต่อต้านการชุมนุมอะไรของพวกเขาหรอก
อืม
แต่การชุมนุมของพวกคุณเนี่ยมันจะต้องไม่ไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นเขา
อืม
ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับอืม
เรามีสิทธิ์นะ คุณมีสิทธิ์แต่คุณจะต้องไม่ไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นเขา
เขาก็บอกไงว่าเขาจะไปชุมนุมใช้เวลาให้น้อยที่สุดละเมิดให้น้อยที่สุดแต่พ่อค้านั้นต้องไม่ค้ากำไรเกินควรนะ
<laughs>
มันไปเกี่ยวอะไร
เออ มันไม่เกี่ยวอะไรคุณเป็นกรมการค้าภายในเหรออาจารย์
เออ
หรือคุณเป็นผู้ตรวจภายในเหรอ
<laughs> เท่ากับว่าเขากำลังกล่าวหาว่าคนราชประสงค์นั้นค้ากำไรเกินควรหรือเปล่าเพราะเขาพูดอย่างนี้
เออ เออ
และเขาบอกว่า เพราะว่าพวกคุณนั้นก็ไม่จะต้องไม่ค้ากำไรเกินควรเพราะว่ามันแลกกับชีวิตคนตายเนี่ยไม่ได้ มันเกี่ยวกันยังไงอาจารย์ผมฟังแล้วเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าวิธีวิธีลำดับเนี่ยเวลาฟังเพลินๆเนี่ยมันก็อยากยกตีนขึ้นมาตบเหมือนกันนะ
<laughs> เอาอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์
เออ
ถ้าไม่ให้ชุมนุม
อ่า
ที่บริเวณราชประสงค์
อ่า
พวกแกก็เปิดดาดฟ้าโรงแรมแถวนั้นให้พวกเราขึ้นไปชุมนุม
เฮ้ยมันเกี่ยวกันไหม
เออ
ผมก็ยังงง ดาดฟ้ามันก็ที่ของเอกชนที่ของสิทธิของเขาถ้าไม่ชุมนุมข้างล่างก็ชุมนุมข้างบน
เออ
ดาดฟ้า
ผมงงมาก
<laughs> ผมถึงอยากยกตีนขึ้นมาตบ
เอาละแค่นี้พอแล้วอาจารย์
แต่ว่าเอาละอาจารย์ครับจริงๆแล้วขอความรู้จากมหาวันชัยหน่อยเถอะ
ครับ
ไหนๆบวชเรียนเป็นถึงมหามาการรำลึกถึงผู้ตายเนี่ยมันเป็นของดีใช่ไหมทั้งธรรมเนียมไทยธรรมเนียมจีน
ครับ
ถูกต้องใช่ไหม
เขาก็ทำกันเป็นประจำ
เออและคำว่าทำเป็นประจำที่ที่สังคมไทยก็ทำสังคมจีนก็ทำ
ครับ
เขาทำกันถี่บ่อยแค่ไหนอาจารย์
คนตายปั๊บก็มีการทำบุญเจ็ดวัน
อืม อืม
ห้าสิบวัน
อืม
ร้อยวัน
อืม
และก็ครบรอบวันตาย
อืม
ปีหนึ่งครบรอบเมื่อไหร่ก็มาทำบุญกัน
อืม
เป็นการรำลึกถึง เป็นการทำบุญนั้นสิ่งที่เขาทำนั้นก็คือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ และทั้งตัวเองครอบครัวและก็สังคม เช่นบางคนก็อาจจะทำบุญเลี้ยงพระ
อืม
และบางคนก็อาจจะเป็นการ เลี้ยงเด็กเด็กกำพร้าเด็กพิการคนที่ตกทุกข์ได้ยาก
ไปเลี้ยงคนแก่คนชราทำประโยชน์ทำ ทำสาธารณประโยชน์ทั้งหลายใช่ไหม
ครับ ครับทั้งหมดสิ่งที่เขาทำเนี่ยทำด้วยจิตอันสงบ
เออ
ไม่ก่อกรรมทำชั่วใดๆขึ้นในขณะที่มีการรำลึกถึงผู้ตาย
จะได้อุทิศส่วนกุศลที่คือการกระทำความดีนั้นให้กับคนตาย
ใช่ครับและเวลาทำบุญเสร็จเรียบร้อยก็จะมีการกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
อืม
อิทังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหตุ
อืม
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและพวกเสื้อแดงที่ล่วงลับไปแล้วทั้งหลาย
อ๋อทำความดีนี่ไม่ได้เอาเอาเอาใส่ตัวด้วย
ไม่ใช่
โอ้กรวดน้ำเพื่อที่จะตั้งจิตอธิษฐานยกความดีทั้งหมดให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้ว
ครับแล้วก็อย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกัน อย่ามีการจองเวรจองกรรมต่อกัน
เฮ้ยมันก็เป็นสิ่งที่งดงามสิการระลึกถึงคนตายแบบนี้
สวยมากอาจารย์ครับทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการได้ประโยชน์ทั้งคนที่มีชีวิตและคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ก็ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่กระทำในครั้งนั้นไปด้วย
แล้วเวลาเขากระทำเนี่ยเขาต้องไปกระทำอีตรงที่เขาบอกว่ามีคนตายหรือเปล่า
อาจารย์ครับเวลาคนตายเนี่ยถ้าบางคนเนี่ยตายบนเครื่องบิน
เออ
คุณต้องเหาะไปทำบนเครื่องบินเหรอครับ
<laughs> ตายบนภูเขา
ก็ไม่มีใครเหาะไปทำบนภูเขาหรอกครับตายบนเรือก็ไม่มีใครเหาะไปทำบนเรือหรอกครับหรือบางคนไปตายต่างประเทศ
เออ อืม เออ
อย่างนั้นคุณต้องเหาะไปทำต่างประเทศเหรอครับ
โอ้
ตายที่ไหนก็ไม่จำเป็นต้องไปทำที่นั่นเพียงแต่บางคนเขาก็มาทำกันที่วัด
อืม
หรือมาทำที่บ้านแล้วก็รำลึกถึงผู้ตาย
อืม
ด้วยอาการสงบตามขนบธรรมเนียมประเพณีดังที่ผมเรียนแล้วมิได้หมายความว่าตายตรงนั้นต้องไปชุมนุมกันตรงนั้นและต้องกระทำกันตรงนั้น
และต้องทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนกันตรงนั้น
ไม่ใช่ครับ ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยครับ
และจะต้องกระทำเป็นประจำเดือน
โอ้ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยครับ
ไม่มีเหรอไอ้ธรรมเนียมประจำเดือนเนี่ย
ไอ้อย่างนี้มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับประจำเดือนแบบนี้ไม่มีใครทำครับ
อืม เอ๊ะแล้วจริงๆแล้วอาจารย์อาจารย์คิดว่าลึกๆแล้วเนี่ยเขารู้ไหมว่าธรรมเนียมไทยเป็นอย่างไรความดีงามเป็นอย่างไรเนี่ยเขารู้ไหม
ผมว่ารู้อยู่แน่นอน
เอารู้แล้วทำไมยังทำล่ะทุกเดือนอ่ะ
อ้าว ก็เจตนาผมไม่ได้ต้องการทำในลักษณะที่เป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณี
และเจตนา
และไม่ใช่มีเจตนาที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ตาย
อ๋อ
แต่ผมต้องการทำเพื่อ
เพื่ออะไร
ประท้วงรัฐบาล
เออ
และก็ต้องการแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นการกระทำของฝ่ายอื่น นะฮะ
อืม
ที่เป็นลักษณะทำร้ายเข็นฆ่าเขาไม่ได้ทำด้วยอาการที่จิตอันสงบ
อืม
และไม่ต้องการทำในลักษณะเป็นประเพณีที่ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามแต่ต้องการทำในลักษณะที่เห็นว่าผมลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยความเครียดแค้นด้วยความชิงชังและด้วยการจองเวรจองกรรมครับ
อืมและเป็นการบอกในทางการเมืองได้ได้ไหมว่าเรายังยิ่งใหญ่
อืม
เรายังสามารถที่จะทำให้พวกพ่อค้าคนอาศัยอยู่ราชประสงค์จะต้องสยบจะต้องหงอจะต้องพูดดีกับเราและขณะเดียวกันถ้าเองเดือดร้อนเองก็ไปบีบรัฐบาลเอาสิเออแล้วเองก็ไปบอกว่ารัฐบาลไม่มีปัญญาที่จะมาคุ้มครองสิทธิ์พวกเองเห็นไหมเรามาเขายังไม่กล้ามาเจรจากับเราเลยเขาให้เองเนี่ยไปเจรจากับข้าเออ
อ๋อ อืม <laughs> นี่แหละครับอาจารย์ครับ แล้วคำพูดเนี่ยอาจารย์ลองมองดูสิครับว่า ทำไมจตุพรเนี่ยจงใจบอกว่าเป็นที่ของราษฎร
เออ
เฮ้อ
เพราะว่าจริงๆแล้วเขาเรียกว่าราชประสงค์
ครับ
แต่เขาบอกว่าราษฎรประสงค์
เออ
เออเห็นใน Voice ที วี ก็มีใช้คำว่าราษฎรประสงค์
นี่อาจารย์
ไม่ใช่ราชประสงค์
แล้ว เขาบอกว่าบางทีกลุ่มเสื้อแดงบางกลุ่มก็มีการชูป้ายด้วยนะ คนเสื้อแดงเนี่ยตายตามราชประสงค์
เอ๊ะคนเสื้อแดงตายตามราชประสงค์ มันคิดได้สองแง่สองง่ามนะเนี่ยแบบเนี้ย
ครับ
มันฉวัดเฉวียนคิดไปคิดมาได้นะ
อืม
เออแบบนี้มันเล่นอะไรกันเนี่ย
ผมว่ามันกำลัง พูดจาในลักษณะ ที่น่าคิดนะอาจารย์
อืม
เอาละ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ในมุมมองของอาจารย์ว่าจะจัดการอย่างไรครับในเรื่องนี้
ประการแรกเลยเนี่ยผมว่าเราไม่ต้องจัดการอะไรมาก เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
เพราะผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยคนจำนวนมากรู้แล้วว่าการมาชุมนุมเมื่อครั้งที่เผาบ้านเผาเมืองเนี่ยเขาถูกหลอกมาเขาถูกหลอกมาแล้วก็แอบมาใช้ความรุนแรง
เหรอ
เอาเขาเป็นโล่มนุษย์
อ๋อ
เอาเขามาเพื่อให้ดูงดงาม
โอ้
แต่แล้วก็แทรกเสื้อดำแทรกอาวุธแทรกการใช้ความรุนแรงเข้าไปตกลงบัดนี้คนเขารู้กันเยอะอยู่แล้ว
อืม
ประการที่สองผมเชื่อว่าคนไทยถ้ารู้ความจริงได้ดูคลายปมอย่างที่เราให้เห็นกันจะๆว่าที่เขาเจรจากันเป็นอย่างไร
ครับ ครับ อืม
เขาเนี่ยคนที่จะมาชุมนุมเขาจะรู้เลยว่าเขาไม่อยากมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นผมยังเชื่อน้ำใจคนไทย
อ๋อ ครับ
และเขาไม่อยากจะมาเผาบ้านเผาเมืองหรือมาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้กับคนที่คิดจะเผาบ้านเผาเมือง
ครับ
แล้วเขาก็รู้อีกด้วยว่า คนที่เคยมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเสี่ยงตายเสี่ยง เสี่ยงที่จะทำให้คนอื่นตาย
โอ
ค้นไทยนั้นมีน้ำใจงดงามนะผมเชื่อว่าเขาไม่มาแล้วสุดท้าย
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าเขารู้ว่าอย่างไรก็ไม่มีวันชนะคุณจะไปชนะทหารตำรวจอย่างไรคุณจะไปชนะเจ้าหน้าที่ของรัฐคุณจะไปชนะอำนาจรัฐได้อย่างไร เมื่อไม่ชนะในที่สุดก็ติดคุกถูกจัดการตามกฎหมายเห็นไหมไอ้แกนนำยังติดคุกหัวโตอยู่นั่นน่ะ
เออ
มีจตุพรคนเดียวอะที่ออกมาซ่าได้เพราะอ้างว่าเป็นสสใช่ไหมเออ
เออ โอ้ถ้าไม่เป็นสสอาจารย์ครับ
เรียบร้อยไปแล้วคุก
<laughs> เออและที่สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งครับอาจารย์ผมว่า ประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยย่านราชประสงค์เนี่ยต้องส่งเสียงดังครับอาจารย์
อืม อืม
เราจะต้องไม่ยอมให้ใครมาละเมิดสิทธิของเรา
อืม อาจารย์หมายความว่าต้องส่งเสียงดังต้องออกมาช่วยตัวเอง
ครับ
ต้องออกมาอย่างเช่นเหตุการณ์เมื่อเกิดขึ้นเมื่อปีห้าสอง ห้าสามอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์